สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ Z Education Series และตอนนี้เราอยู่กัน อี พี ที่ สาม วันนี้นะครับ ก่อนที่เรานะ หลังจากนี้เนี่ยทุกๆ อี พี ถัดไปเนี่ยจะค่อนข้างนะครับ เกี่ยวกับ Forex ละ วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะขอพาทุกคนเนี่ยแวบมาสักนิดนึงนะ แวบมา มาดูว่าในตลาดการเงินจริงๆแล้วเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ ที่เทรดเดอร์ทั่วโลกเนี่ยเขานิยมเทรดกันนะครับ แล้วเราก็จะมาบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไร ไม่รอช้าไปดูกันเลยครับ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างในตลาดการเงิน ไปดูกันครับ วันนี้นะครับ หก ผลิตภัณฑ์การเงินนะที่เราจะยกขึ้นมานะครับ พูดกันเนี่ยถือว่าเป็น หก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมของเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับ ที่เทรดกันในปัจจุบันนี้นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆอีกนะครับ ที่เป็นที่นิยมเทรด แต่เราไม่ได้นำมาพูดถึงในที่นี้นะ ก็ถ้าใครนะครับสนใจอยากศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมก็สามารถไปลองศึกษาดูได้นะครับ โอเค กลับมาที่หัวข้อของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นกันที่หุ้น ต่อด้วยออปชั่น ไปกันที่คู่เงิน ดัชนีหุ้น สินค้าโภคภัณฑ์ และคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง แต่ละตัวคืออะไร ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ หุ้น หุ้นเนี่ยเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เชื่อว่าทุกๆท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีมานานละหลายร้อยปีนะครับในโลกของเรา ก็สำหรับหุ้นนะครับ ใครที่อาจจะยังไม่ทราบนะว่าเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะที่คุณเนี่ยมีสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของบริษัทนั้นๆนะครับ ตามสัดส่วนที่เราครอบครอง ครอบครองมากก็มีสัดส่วนของความเป็นเจ้าของมากนะครับ ตามลำดับ โดยที่นะครับมีสิทธิ์เนี่ยเมื่อเราถือหุ้นนะครับ เราจะมีสิทธิ์ในการโหวตทิศทางการบริหารของบริษัทในที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะ แต่วงเล็บนะครับว่าต้องเป็นหุ้นสามัญนะครับ หุ้นเนี่ยมันจะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับ มีหุ้นที่ไม่มีสิทธิ์โหวตด้วยนะครับ แต่หุ้นที่มีสิทธิ์โหวตเนี่ยต้องเป็นหุ้นสามัญนะ ต่อมานะครับถามว่าแล้วทำไมนะครับ เขาถึงเอาหุ้นบริษัทออกมาขายให้ทุกๆคนได้ซื้อกันล่ะ คำตอบก็คือบริษัทนะครับต้องการระดมทุนนะครับ ต้องการเงินทุนเพื่อนำไปใช้ในกิจการนั่นเองนะครับ เขาก็เลยเอาหุ้นออกมาขาย ต่อมานะครับ หุ้นเนี่ยมีอยู่ทั้งในรูปแบบของกระดาษและอิเล็กทรอนิกส์นะ ก็เราคงจะเคยได้ยินคำว่าใบหุ้นนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนละ แต่ทุกวันนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีนะครับที่พัฒนาไปก็ไม่ค่อยมีใครนิยมนะ ถือเป็นใบหุ้นเป็นกระดาษละ ก็จะเป็นในรูปของอิเล็กทรอนิกส์กันหมดนะครับ ต่อมาเนี่ยหุ้นนะครับมีการซื้อขายนะครับทั้งใน Stock Exchange ก็คือตลาดหุ้นนะครับ และยังมีหุ้นนะครับที่ไปซื้อขายในตลาดอื่นๆ หรือรูปแบบอื่นๆ เช่น ซี เอฟ ดี หรือซื้อขายรูปของ Option ที่เป็นผลิตภัณฑ์การเงินอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ก็แต่ถ้าหลักๆแล้วตัวหุ้นเองนะถ้าเราจะซื้อแล้วเราจะมีสิทธิ์ได้ปันผลมีสิทธิ์โหวตเนี่ยเราต้องซื้อหุ้นจริงๆของบริษัทนะครับ ผ่านทาง Stock Exchange นะ นะครับ ต่อมาหุ้นนะครับของบริษัทที่มีมูลค่าตลาดเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ หรือเรียกว่ามี Market Cap ใหญ่เนี่ยเราจะเรียกเป็น Blue Chip Stock นะครับ แล้วก็จะมีหุ้นนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะกันไปนะครับ ใครสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ นะครับ ถามว่าถือหุ้นได้อะไรผลตอบแทนนะครับ มีอยู่ สอง อย่างชัดๆเลยก็คือ หนึ่ง ได้ Capital Gain คือกำไรส่วนต่างราคา และ สอง ได้ Dividend ก็คือเงินปันผลนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะได้เงินปันผลเนี่ยก็ต่อเมื่อเราซื้อหุ้นนะครับที่เป็นหุ้นของบริษัทจริงๆ ผ่าน Stock Exchange นะ แต่ถ้าเราไปซื้อหุ้นในรูปแบบของ ซี เอฟ ดี อันเนี้ยจะไม่ได้ปันผลนะครับ เพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าของ วันหน้าเราจะมาอธิบายกันว่า ซี เอฟ ดี เนี่ยคืออะไรนะครับใน อี พี ถัดไป ต่อมานะครับ Option Option เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นที่นิยมในการเทรดของเทรดเดอร์มากเหมือนกันนะครับ Option คืออะไรนะครับ Option เนี่ยเป็นสิทธิ์นะครับในการซื้อหรือขายวงเล็บไม่บังคับนะครับสินทรัพย์อ้างอิงเมื่อถึงเวลาที่กำหนดในราคาที่กำหนดนะครับ โดยที่ Option เนี่ยมีทั้ง Call และ Put อ่า Call ว่าง่ายๆก็คือ Buy หรือหรือ Long ก็คือฝั่งมองขึ้นนั่นเอง ส่วน Put เนี่ยก็คือเป็น Sell นะครับหรือ Short ก็คือฝั่งมองลงนะ อธิบายเพิ่มเติมให้เห็นภาพนะครับว่า Option เนี่ยคืออะไรก็คือ เราเทียบง่ายๆครับ Option เป็นการซื้อสิทธิ์นะครับซื้อสิทธิ์ในในการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับสินทรัพย์ตัวนั้นไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขายนะครับ ตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับเราไปซื้อใบจองคอนโด ซื้อสิทธิ์ในการนะครับจองคอนโดนะครับ ซึ่งราคาตัวสิทธิ์จองตัวนี้วันนี้อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเรามีสิทธิ์ในการซื้อใบจองที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผ่านไป สาม เดือนข้างหน้า ตัว สิทธิ์ในการซื้อคอนโดเนี้ยนะครับมันมีราคาเพิ่มขึ้นเพราะอาจจะเป็นเพราะคอนโดมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นนะครับคนเลยแย่งกันอยากจะมาซื้อคอนโดนี้เผอิญว่าเรามีใบจองคนเลยอยากมาซื้อใบจองต่อจากเรานะครับก็เลยทำให้ใบจองที่เราถืออยู่เนี่ยที่ตอนแรกเราซื้อมาเนี่ยนะครับมีมูลค่านะครับสิทธิ์ในการซื้ออยู่ที่ หนึ่งพัน บาท กลายเป็นตอนนี้นะผมมีคนมารุมซื้อขอซื้อเรา สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับเพราะอะไรเพราะมูลค่าคอนโดที่แท้จริงเนี่ยนะครับหรือสินทรัพย์อ้างอิงเนี่ยคือขึ้นไปละนะครับทำให้นะครับเราเนี่ยได้กำไรส่วนต่างนะครับจากการซื้อสิทธิ์ใบจองคอนโด นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับข้อที่สามถามว่าทำไมนะครับออปชันถึงมีความนิยมในการเทรดเพราะว่ามีต้นทุนการซื้อขายหรือการเทรดเนี่ยที่ต่ำกว่าซื้อสินทรัพย์อ้างอิงจริงๆนะครับ นึกภาพนะครับอ่ะเป็นหุ้นนะกันถ้าวันนี้หุ้น Tesla ราคานะครับห้าร้อยเหรียญต่อหุ้นสมมุตินะครับสมมุติราคาห้าร้อยเหรียญต่อหุ้น เราอาจจะไม่มีเงินมากพอนะครับที่จะไปซื้อหุ้น Tesla หุ้นละห้าร้อยเหรียญจำนวนร้อยหุ้นนะเพราะหุ้นเขาอาจจะกำหนดว่าต้องซื้อทีละร้อยหุ้น นะครับแต่ถ้าเราซื้อออปชันเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่สิทธิ์นะครับในการซื้อหุ้นเซล่าที่ณราคาห้าร้อยเหรียญเนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่เหรียญต่อสิทธิ์แค่นั้นเองต่อออปชันนะครับทำให้เราสามารถซื้อนะครับได้นะ ซึ่งในการจ่ายเงินเพียงบางส่วนตรงนี้นะครับเขาจะเรียกกันว่าพรีเมียมนะครับโอเคต่อมานะครับออปชันเนี่ยมีอยู่ในหลากหลาย นะครับสินทรัพย์เลยนะครับมีทั้งออปชันของหุ้น ของพันธบัตรของค่าเงินของสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับ คนอาจจะคิดว่ามีแค่ออปชันของหุ้นอย่างเดียวนะครับแต่จริงออปชันเนี่ยถูกแปลงไปเป็นนะครับของหลายสินทรัพย์อ้างอิงเลยนะครับ โอเคต้องใช้คำว่านะครับถูกยึดโยงกับหลายสินทรัพย์อ้างอิงนะครับเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ในการเงินนะครับที่เรียกว่าออปชันเนี่ยเอาไปยึดโยงกับหลายสินทรัพย์อ้างอิง นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับออปชันเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่นิยมของเหล่ากองทุนและก็นักลงทุนสถาบันเพราะอะไรนะครับเพราะว่าออปชันสามารถนำไปประยุกต์กับกลยุทธ์ที่ซับซ้อนหรือ complex strategy เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับและรวมไปถึงเนี่ยสามารถใช้ในการป้องกันความเสี่ยงของการลงทุนได้ด้วยนะครับแต่ก็เอาไปใช้ในการเก็งกำไรได้เช่นกัน นะครับผม สำหรับคู่เงินนะครับแน่นอนนะครับเทรดอะไรเราเทรดกันที่คู่สกุลเงินนะคือสกุลเงินนั่นเอง รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับว่า forex นะอันนี้ทุกคนคงน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ คู่เงินเนี่ยเวลาเทรดเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า base currency กับ quote currency นะครับเวลาเราเทรดคู่สกุลเงินจะไม่อยู่เป็นสกุลเงินเดี่ยวๆนะครับเราจะต้องนำสองสกุลเงินเนี่ยมาจับคู่กันนะครับแล้วเราถึงจะเทรดหรือซื้อขายนั่นเองซึ่งทุกครั้งก็ต้องมีการนะครับอ่านหรือแปลงค่าจากคู่สกุลเงินไปอยู่ในรูปของมูลค่าอีกสกุลเงินหนึ่งนะครับซึ่งเอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆครับคอนเซ็ปต์นะตัวหน้าเนี่ยคือ base currency ตัวหลังเนี่ยคือ quote currency นะครับตัวหน้าคือ base ตัวหลังคือ quote นะครับขอใช้ตัวย่อแล้วกัน เนาะเนี่ย base กับ quote นะครับ โอเคไปกันต่อมีปริมาณการเทรด หกจุดห้า trillion หกจุดห้า ล้านล้านเหรียญต่อวันนะครับสูงที่สุดในโลกเหมือนที่เราเคยได้อธิบายไปแล้วใน อี พี แรกนะครับต่อมาสกุลเงินเนี่ยขับเคลื่อนด้วยอะไรขับเคลื่อนด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆนะครับหรือ macroeconomic นั่นเอง หรือขับเคลื่อนโดยนะครับเหตุการณ์สำคัญสำคัญของโลกนะครับผมก็จะทำให้คู่เงินเนี่ยผันผวนได้นะ ต่อมานะครับสุดท้ายคู่เงินเนี่ยแบ่งออกเป็นคู่เงินหลักคู่เงินรองและคู่เงินแปลกใหม่เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเราจะอธิบายกันว่าแต่ละอย่างคืออะไรนะครับ ต่อมาดัชนีหุ้นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมมากๆของเทรดเดอร์เช่นกัน นะครับโดยที่ดัชนีของหุ้นเนี่ยคืออะไรนะต้องบอกก่อนว่าดัชนีเนี่ยคือการรวมกันของหลายๆสินทรัพย์นะครับออกมาเป็นนะครับหนึ่งตัวแทนหนึ่งอย่างเลยคือเป็นดัชนีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดัชนีของหุ้นก็คือการนำหุ้นหลายๆตัวมารวมกัน นะครับแล้วก็รวมมาเป็นราคาดัชนีหนึ่งดัชนีนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมพูดว่านะครับดัชนีดัชนีบ้านเราเลยเซ็ตห้าสิบก็คือเซ็ตห้าสิบเนี่ยคือการนำหุ้นห้าสิบตัวนะครับมามูลค่าหุ้นห้าสิบตัวเนี่ยนะครับมารวมกันนะครับแล้วก็นะครับผันออกมานะครับมาเป็นดัชนีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดัชนีตัวนี้ก็จะแทนนะครับมูลค่าของนะครับตลาด มูลค่าของหุ้นห้าสิบตัวนั่นเองนะครับ เป็นตัวบ่งบอกถึงสภาวะเศรษฐกิจของประเทศได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูกันนะครับว่าดัชนีหลักๆของประเทศนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็จะส่งผลกระทบไปถึงนะครับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศได้นะครับเพราะว่าดัชนีก็อิงมาจากบริษัทต่างๆถูกไหมซึ่งบริษัทต่างๆเหล่านั้นก็คือหุ้นอยู่ในตลาดนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับตัวอย่างดัชนีที่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคือเช่นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หรือจะเป็น ดัค ของเยอรมัน ฟุตซี่ของนะครับอังกฤษหรือนิกเกอิของญี่ปุ่นนะ ดัชนียังอยู่ในรูปแบบของอื่นๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ ดี หรือเป็น ฟิวเจอร์ ก็ตาม สุดท้ายครับดัชนีของหุ้นเนี่ยมีข้อดีก็คือมีความผันผวนน้อยกว่าหุ้นรายตัวถ้าใครเคยเทรดหุ้นก็จะรู้นะครับว่าหุ้นเป็นตัวตัวเนี่ยครับ upside เยอะก็จริงแต่ก็ผันผวนมากเหมือนกันนะครับแต่ดัชนีเนี่ยก็จะผันผวนน้อยลงมาหน่อย มา ต่อมาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเป็นได้หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของสินค้าเกษตรนะครับโลหะหรือจะเป็นของพลังงานนะครับเช่นน้ำมันก๊าซธรรมชาติทองคำแร่เงินกาแฟข้าวโพดเหล่านี้ภาคธุรกิจจริงนะครับเขาใช้สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยหรือใช้การเทรดสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้นะครับเพื่อชดเชยนะครับผลกำไรหรือขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้นนะจากการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าในอนาคตนะเขาอาจจะไม่ได้มุ่งหวังในการทำกำไรแต่เพียงอย่างเดียวนะครับอย่างเช่นถ้าวันนี้นะครับเราเป็นบริษัททองคำสมมตินะเรา เราจะต้องขายทองคำให้กับลูกค้าสักเจ้าหนึ่งในอีกสามเดือนข้างหน้า นะ แต่เราห่วงอะว่าโอ้กว่าจะถึงสามเดือนวันนั้นเนี่ยที่จะขายอะราคาทองคำที่ฉันมีอยู่เนี่ยในมือตอนนี้จะขึ้นหรือลงอ่ะถ้าขึ้นฉันก็ได้กำไรถูกไหมสมมุติตกลงอ่ะวันนี้ร้อยเหรียญนะ สมมุตินะครับพันเหรียญอ่ะวันที่จะขายราคาทองคำอยู่ที่พันแปดโอ้นะครับเราได้กำไรจากการขายถูกไหมแต่ถ้าตรงข้ามล่ะวันนี้พันเหรียญผ่านไปสามเดือนราคาทองคำเหลือสองร้อยเหรียญโอ้ตายละเราขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรานะครับเทรดสินค้าโภคภัณฑ์เอาไว้เนี่ยก็จะมีกำไรจากส่วนนี้ครับมาชดเชยจากการขาดทุนของการขายสินค้าจริงๆได้นะ อ่ะต่อมานะครับ สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยต้องยอมรับว่าผันผวนนะเมื่อเทียบกับดัชนีค่อนข้างมีความผันผวนมากเลยแหละและสุดท้ายนะครับสินค้าโภคภัณฑ์นิยมเทรดกันในตลาด ซี เอฟ ดี หรือจะเป็นฟิวเจอร์นั่นเอง เจอร์นั่นเอง สุดท้ายคริปโตเคอเรนซีมาแรงมากๆนะครับในยุคนี้นะครับคริปโตเคอเรนซีจริงๆก็คือสกุลเงินดิจิตอลนั่นเอง นะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับเป็นเทคโนโลยีกับอะไรใครสนใจไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับคริปโตเนี่ยมาจากคำว่า encrypt ที่แปลว่าการเข้ารหัสก็นะครับมีความปลอดภัยมากๆเลยแหละนะสำหรับคริปโตเคอเรนซีนะเพราะมันต้องใช้ในการเข้ารหัส ต่อมานะครับไม่มีหน่วยงานควบคุมนะครับคริปโตอาจจะไม่มีกลต ไม่มี เอฟ ซี เอ นะครับหรือหน่วยงานควบคุมต่างๆนะ ต่อมานะครับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยที่เด่นๆดังๆแน่นอนนะครับ Bitcoin Ethereum Ripple Litecoin Dogecoin ของพี่ Elon Musk นะครับหรือจะเป็น Solana นะครับ Cardano นะ เอ ดี เอ เหล่านี้เช่นกันนะครับเป็นตลาดที่เพิ่งเกิดมาไม่นานนะแต่เป็นตลาดที่เติบโตสูงนะแต่ก็มาพร้อมความผันผวนด้วยนะครับ โอเคจบกันไปนะครับสำหรับ นะครับหกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นที่นิยมเทรดนะครับก็ ใครนะครับที่นะครับสนใจอยากศึกษาในแต่ละตัวลงไปละเอียดเนี่ยก็สามารถลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเนื้อหาของเราเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเราจะมาอธิบายว่า ซี เอฟ ดี คืออะไรนะครับเราพูดกันมาหลายครั้งละ ซี เอฟ ดี ซี เอฟ ดี เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาบอกว่าคืออะไรนะครับยังไงรอติดตามแล้วกันสำหรับคลิปนี้ใครนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปความรู้ของเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ